เจ้าภาพเล่นแง่เล่นเหลี่ยมเข้าแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเหรียญทองมาเป็นกระตักในขณะที่ประเทศอื่นเขายังไม่ถึงสิบเหรียญเลยทีเดียวซีเกมเพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่วันที่พี่แกได้มาจากกีฬาพื้นบ้านใช่ไหมเนี่ยเขมรคมทุกชาติบอกอย่าดูถูกพวกเราเชียวนะอย่ามากล่าวหาพวกเรามีหลักฐานการเล่นทั้งหมดนั่นแหละถ้าไม่ได้เหรียญทองจะเอาอะไรมาโชว์ในเว็บโอ้แม่เจ้าคุณผู้ชมสิบเก้าเหรียญเป็นประเทศเดียวและเป็นเจ้าแรกเท่านั้นครับคุณผู้ชมที่ได้เหรียญทองเกินสิบเหรียญแม้กระทั่งไทยกับอินโดนีเซียที่เป็นตัวเต็งในครั้งนี้ยังไม่ถึงเลยนะและทำแบบนี้ต่างชาติเขาก็สงสัยสิครับมันมากเกินไปและเหรียญทองที่ได้มาส่วนมากก็มาจากกีฬาพื้นบ้านของเขาที่แทบจะไม่มีประเทศอื่นเข้าร่วมเลยฮะคุณผู้ชมฮะเรียกสั้นๆว่ากีฬาอบตเดี๋ยวจะว่าผมใส่ร้ายเขาไม่มีหลักฐานเดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บกันเลยครับเปิดมาที่เจ้าภาพครับคุณผู้ชมครับกัมพูชาครับสิบเก้าเหรียญทองนะโอ้แม่เจ้าและสิบเอ็ดเหรียญเงินสิบเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสี่สิบเหรียญนะคุณผู้ชมฮะเอามาจากไหนครับนี้ฮะอินโดนีเซียครับไม่ใช่โปแลนด์นะแปดเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินสิบเอ็ดเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดยี่สิบหกเหรียญนะไทยแลนด์เราครับคุณผู้ชมอยู่อันดับที่สามครับเจ็ดเหรียญและสิบเหรียญเงินสิบหกเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสามสิบสามเหรียญครับต่อมาฟิลิปปินส์ครับเจ็ดเหรียญทองเก้าเหรียญเงินสิบสามเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดยี่สิบเก้าครับเวียดนามครับอยู่อันดับที่ห้านะครับหกเหรียญทองสิบเอ็ดเหรียญเงินสิบเจ็ดเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสามสิบสี่เหรียญครับอันดับหกครับสิงคโปร์ห้าเหรียญทองสองเหรียญเงินและสามเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสิบเหรียญฮะเมียนมาครับประเทศพม่าครับสามเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและสิบเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสิบสี่เหรียญประเทศลาวครับสองเหรียญทองสี่เหรียญเงินและเจ็ดเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสิบสามเหรียญครับมาเลเซียครับคุณผู้ชมสองเหรียญทองสองเหรียญเงินและเก้าเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดสิบสามเหรียญฮะอันดับที่สิบนะครับคุณผู้ชมบรูไนครับศูนย์เหรียญทองศูนย์เหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงรวมเป็นทั้งหมดหนึ่งเหรียญและอันดับสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมติมอร์ครับศูนย์เหรียญทองศูนย์เหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงครับคุณผู้ชมรวมเป็นหนึ่งเหรียญเรียกได้ว่าเจ้าภาพกัมพูชาเห็นไหมครับสิบเก้าเหรียญที่พี่แกแบบ สมกับเป็นเจ้าภาพจริงๆเนี่ยเป็นไดครับคุณผู้ชมเป็นไดครับเห็นหรือยังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ไม่ได้โจมตีหรือใส่ร้ายเขานะแต่หลักฐานมันทนโทษอยู่ขนาดเนี้ยเหรียญทองส่วนมากที่ผมไปส่องมาจากกีฬาอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมมาคอมเมนต์ต่างชาติบางประเทศที่ผมไม่อยากเอ่ยถึงเขาถึงขั้นประชดว่าถ้าทำแบบนี้เอาไปเลยสักสามร้อยเหรียญเอาให้มันเต็มคอจนคอหักไปเลยแม่เอาหน้าเอาตาก็เอาเกินเอาจนไม่ดูชาติอื่นเขาเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงและวันนี้ครับจะพาคุณไปรับชมทัศนคติของชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอินโดนีเซียที่ยังมีเคืองกับเขมรอยู่เนี่ยตั้งแต่วิธีเปิดเอาธงกลับหัวแล้วครับคุณผู้ชมจากอินโดนีเซียกลายเป็นโปแลนด์เฉยเลยนี่ตกลงว่าพี่เหมนจะเล่นจริงหรือเอาฮากันแน่ก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยคอมเมนต์ต่างชาติได้มาพูดถึงเหรียญทองกันมากมายเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะชาวอินโดนีเซียเนี่ยหนักข้อมากครับด่าเละๆฮะผมว่าผมจะทำคลิปนี้แบบสั้นๆสักสามนาทีเพื่อสรุปเหรียญทองแล้วนะครับแต่มันก็ช่วยไม่ได้นะนะต่างชาติก็พูดขนาดนี้ก็ขอพูดหน่อยละกันก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานช่อง OneMaster Channel ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมทัศนคติคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้มาพูดถึงเหรียญทองที่กัมพูชาได้รับในครั้งนี้ไปว่าแหม คุณถ้าจะโกงขนาดนี้ทำไมไม่เอาสักห้าสิบเหรียญไปเลยล่ะในตอนนี้ชาติอื่นก็จะได้ตามคุณไม่ทันแล้วอินโดนีเซียของเราอุตส่าห์วางแผนไว้ว่าเราอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้รองจากประเทศไทยหรือไม่ประเทศไทยได้ที่หนึ่งแล้วได้ที่สองฉันคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกแต่พอวันนี้กัมพูชาประกาศเหรียญทองออกมาฉันกลับถึงช็อกเลยทีเดียวคุณทำแบบนี้คุณไม่สงสารหรอคะไม่สงสารชาติอื่นเขาบ้างหรือการเป็นเจ้าภาพเหรียญทองมาสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะกรุณาใช้ความเป็นคนในการตัดสินอย่าใช้แต่กีฬาพื้นบ้านท้องถิ่นของคุณในการตัดสินเหรียญทองถ้าอย่างนั้นอินโดนีเซียของเราจัดถ้าเราเอาเฉพาะกีฬาท้องถิ่นมาเล่นแบบนี้เราก็จะได้เหรียญทองไปร้อยเหรียญเลยทีเดียวนะคะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนหนึ่งได้มากล่าวสมทบกับผู้หญิงคนนี้ไว้ว่าพวกเขาทำแบบนี้มันน่าเกลียดเกินไปพวกเขาทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยถ้าสักสิบสอง สิบสามเหรียญมันยังพอโอเคตอนนี้พวกเขาปาไปเกือบจะยี่สิบเหรียญแล้วมาจากกีฬาท้องถิ่นของพวกเขาไม่ใช่ในกีฬาสากลโกงได้ทุกอย่างโกงได้ทุกประเภทกีฬาโกงแบบออกหน้าออกตาแม้แต่กีฬาหมากรุกเขาก็โกงกันแบบโจ่งแจ้งจิตสำนึกของพวกคุณอยู่ที่ไหนชาวกัมพูชาและคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มากล่าวสั้นๆไว้ว่าว้าว Amazing กัมพูชาคุณเก่งมากๆเหรียญทองระดับโลกคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาได้มาพูดไว้ว่านี่ฉันแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเองเลยว่ากัมพูชาเขาจะสามารถโกงกันได้แบบนี้คนในชาติของเขาถูกปลูกฝังไม่รักชาติจนไม่รู้ว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูกเข้าข้างแต่ชาติตัวเองชาติอื่นเขาตำหนิตีเตียนไม่ได้จ้องแต่จะว่าคนอื่นเขาแต่กลับไม่ดูตัวเองเลยว่าตอนนี้ตัวเองกำลังทำความผิดอยู่หรือไม่หากคุณเซนมีทัศนคติและวิสัยทัศน์ที่กว้างกว่านี้ฉันเชื่อว่ากัมพูชาจะเจริญไปมากกว่านี้เป็นเท่าตัวแต่ในตอนนี้พวกเขากำลังเหยียบย่ำตนเองอยู่และหลังจากการจบซีเกมครั้งนี้ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าเหรียญทองสมใจอยากแต่เหรียญทองพวกนั้นขอให้คุณเอาไปใช้ที่ประเทศจีนให้หมดแล้วกันนะขอให้พวกคุณโชคดีอุ้ยถ้าพูดตรงแบบนี้เดี๋ยวเขาก็มารุมด่าผมอีกฮะว่าผมไปพูดเองด่าเขาเองอีกนะครับเจ๊คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดเหรียญทองที่กัมพูชาได้รับครั้งนี้ไว้ว่านี่เป็นเหรียญทองที่พวกเราจะไม่มีวันให้อภัยคุณเหรียญสากลพวกคุณไม่มีวันได้มากกว่าไทยอย่างแน่นอนแต่นี่ไทยยังอยู่ที่สามอยู่เลยแล้วอินโดนีเซียอยู่ที่สองถ้าไม่เรียกว่าโกงนี่จะเรียกว่าอะไรความสามารถของพวกคุณอย่างนั้นหรืออธิบายให้ฉันฟังหน่อยกีฬาสากลที่พวกคุณได้เหรียญทองได้แก่กีฬาชนิดใดบ้างและผู้เข้าแข่งขันชื่ออะไรบ้างแล้วคนที่ได้เหรียญทองชื่ออะไรหากตอบไม่ได้ว่านั่นคือกีฬาสากลแสดงว่าพวกคุณโกงอย่าเถียงเพราะฉันพูดความจริงอ่ะแอดมินแก้ตัวแทนให้ก็ได้เขาอาจจะไม่ได้โกงก็ได้นะแต่เขาได้มาจากกีฬาพื้นบ้านของเขาแค่นั้นเองเขาไม่ได้โกงเขาได้เหรียญทองจริงจบจากคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทยเราสักสองคอมเมนต์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมครับเป็นพี่น้องชาวไทยเราคนนี้ได้มาพูดถึงเหรียญทองครั้งนี้ไว้ว่าโอ้ยปล่อยให้พวกมันได้ไปเถอะกี่ปีกี่ปีพวกมันก็จ้องจะทำแบบนี้อยู่แล้วครั้งนี้มันเป็นโอกาสดีของพวกมันไงพอได้เป็นเจ้าภาพก็ทำอย่างเต็มที่ทำทุกอย่างโกงแบบหน้าด้านโกงแบบหน้าทนการถ่ายทอดสดก็ไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยแต่ผมมาดูเหรียญทองที่พวกมันได้แล้วถ้าไม่บอกว่าโกงคืออะไรทุกชาติยังไม่มีชาติไหนที่ได้เกินสิบเหรียญด้วยซ้ำประเทศไทยเราเป็นตัวเต็งไม่ใช่หรืออินโดนีเซียและเวียดนามสมควรจะได้สิบเหรียญกัมพูชาสมควรได้เพียงหนึ่งเหรียญหรือไม่ก็ไม่ได้เหรียญเลยถ้าไม่เรียกว่าโกงจะเรียกว่าอะไร นี่มันคือการโกงแบบออกหน้าออกตานะครับถ้ากัมพูชารับไม่ได้ให้มาด่าผมเพราะผมจะด่าคืนคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นพี่น้องชาวไทยเราอีกคนหนึ่งได้มาตอบกับผู้ชายคนนี้ไปว่าอ่าใช่ครับถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าโกงก็ไม่เรียกว่ายังไงแล้วล่ะครับพวกเขมรพวกนี้เป็นพวกคบไม่ได้จริงๆโกงออกหน้าออกตาพิธีเปิดก็ยอดแย่ช่อง YouTube Channel บางช่องเขาก็ทำลงไปแต่ก็มีพวกเขมรออนไลน์บางตัวมาคอมเมนต์ด่าคนอื่นเขาโดยที่ไม่ได้มองเลยว่าต่างชาติเขารู้สึกยังไงเบื้องลึกเบื้องหลังต่างชาติเขารู้หมดว่าประเทศเป็นยังไงบ้างแต่มันน่าแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ชาวกัมพูชามันไม่รู้ตัวเองว่ามันผิดอะไรคิดว่าประเทศถูกตลอดวัฒนธรรมดีตลอดเคมของไทยไปเกือบทั้งหมดอ่ะเอาเป็นว่าพอแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทยเราเพราะมันมีแรงกว่านี้อีกนะคุณผู้ชมนะแล้วพูดยาวกว่านี้อีกนะเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ละกันเดี๋ยวไปรับชมคอมเมนต์ต่างชาติกันต่ออีกสักเล็กน้อยนะต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาพูดถึงเหรียญทองที่ชาวกัมพูชาได้รับไว้ว่าทำไมพวกคุณถึงไม่เพิ่มสักหนึ่งร้อยเหรียญไปเลยล่ะในตอนนี้ชาติอื่นเขาจะได้รู้ว่าคุณคือชาติที่รักชาติมากๆกีฬาที่ไม่มีแข่งขันพวกคุณก็เพิ่มเหรียญทองได้ทำแบบนี้พวกคุณไม่กลัวต่างชาติเขาจะว่าพวกคุณบ้างหรือเริ่มต้นมาพวกคุณก็โกงแล้วชาวกัมพูชาเป็นซีเกมที่น่าเบื่อมากครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนของเรานะฮะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าต่างชาติเขาก็สงสัยไม่ต่างอะไรจากชาวไทยของเราหรอกครับและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าเขาแต่ผมสงสัยแค่นั้นเองต่างชาติเขาก็สงสัยไม่งั้นจะมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมามากมายเลยครับโอเคครับคุณผู้ชมถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแอดมิน OneMaster ด้วยนะสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.